สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาอัปเดตศาลาอุปคุต วัดวังน้ำเย็นเนาะค่ะ นี่ อันนี้เป็นรูปพระอาจารย์เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ นี่เพิ่นเอาดอกไม้ เอ้ย เอาต้นไม้มาลงหลายเด้ค่ะเด้นี่ อ้อ นี่ก็สิเป็นต้นไทรตั่วค่ะ ต้นไทร อ้อ นี่ต้นไทร แล้วก็ นี่ต้นไทรเนาะ ต้นไทรงามเด้ค่ะ งาม เดี๋ยวจักหน่อยก็แตกใบแตกกิ่งออกมาสวยค่ะ นี่คือศาลาอุปคุตค่ะ นี่ ตอนป้ามายังบ่ทันได้จั่งซี้เนาะ ต้นไม้บ่นี่ค่ะ บ่ทันได้มีหลาย นี่เพิ่นเพิ่งเอามาลงใหม่ค่ะ ต้นไม้นี่เพิ่งเอามาลงใหม่ ค่ะ เดี๋ยวป้าพาย่างไปเบิ่งทางนั่น เห็นมีสระน้ำพร้อมนี่นา เออ สระน้ำ นี่ นกเนาะค่ะ หากิน นี่ เพิ่นก็บ่ย้านเด้ เพิ่นก็กินไป กินไป นกกระจอกค่ะ ค่ะ เพิ่นก็บ่ย้าน เพิ่นก็กิน ไปละ ไปละ ค่ะ เนี่ย ตรงนั้นก็บ่ฮู้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นศาลาพร้อมบ่ค่ะนี่ โอ้ อันนี้เฮ็ดศาลาเพิ่มอีกบ่ จั่งใด ป้าก็บ่ฮู้เนาะ นี่ เสาต้นบักใหญ่เลยนะคะ เสาต้นบักใหญ่ แต่พู้นนั่นคือ บ่อนพู้นน่ะจะเป็น นั่น สิเป็นบ่อนสร้างไอ้พระนั่งเมืองพู้น แต่ว่านี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสระน้ำนำตาใด เฮาก็บ่ฮู้ได้เนาะ ค่ะ ก็บ่มีคนพอที่สิถามได้ค่ะ แต่เพิ่นเอาต้นไม้มาลง โอ้ ป้าว่าสวยๆ ทั้งนั้นเด้ นี่ต้นไทร นี่ ไทรคือกันค่ะ นี่ ต้นไทร เดี๋ยวสิย่าง ลองย่างไปถามช่างเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่า วันนี้แม่นสร้างอิหยังอีก ซั้นเด้ นะ ตะกี้บ่นี้ป้ามากับลุงวังใด